พึงระวังการเยาะเย้ยผู้อื่น ดูคนนั้นสิอย่างอ้วนเลย แล้วก็พากันหัวเราะเยาะ ดูคนนี้สิอย่างเตี้ยเลย แล้วก็พากันเยาะเย้ย ดูหมอนั่นตัวอย่างดำเลย แล้วก็พากันดูถูก พึงระวังสิ่งเหล่านี้ และอะไรที่เป็นทำนองเดียวกัน จากวะฮับบินมุนับเบียกล่าวว่า แท้จริงบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณที่อัลเลาะห์ ถัดจากการชิริกต่ออัลเลาะห์การตั้งภาคี คือการเยาะเย้ยผู้อื่น อัลเลาะห์ทรงตรัสว่า โอ้ศรัทธาชนทั้งหลาย ชนกลุ่มหนึ่งอย่าได้เยาะเย้ยชนอีกกลุ่มหนึ่ง บางทีชนกลุ่มที่ถูกเยาะเย้ยนั้นจะดีกว่าชนกลุ่มที่เยาะเย้ย และสตรีกลุ่มหนึ่งอย่าได้เยาะเย้ยจะดีกว่ากลุ่มที่เยาะเย้ย และพวกเจ้าอย่าได้ตำหนิตัวของพวกเจ้าเอง และอย่าได้เรียกกันด้วยฉายาที่ไม่ชอบ ภายหลังจากที่ได้มีการศรัทธากันแล้ว และผู้ใดไม่สำนึกผิดชนเหล่านั้นคือบรรดาผู้อธรรม ซูเราะห์อันฮุยุรอตยายะที่สิบเอ็ด เนื้อหาบทความเพจซุนนะห์ ขอให้เราทุกคนพยายามออกห่างจากการดูถูกผู้อื่น แม้จะเพียงแค่ล้อเล่นสนุกปากก็ตาม เพราะมันอาจสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ผู้อื่น และอัลเลาะห์จะทรงลงโทษเรา ขอให้ทุกคนพยายามออกห่าง อินชาอัลเลาะห์